สวัสดีครับทุกคนศึกฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปียนส์ลีก 2021 กลุ่ม G ราชบุรีมิตรผลที่เพิ่งเซ็นสัญญาโตโน่ ภาคินไปหมาดๆเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานพ่ายแพ้ให้กับโปฮัง สตีลเลอร์จากประเทศเกาหลีใต้ไป0-2 ซึ่งสิ่งที่แฟนบอลคงอยากรู้มากกว่ารูปเกมก็คงจะเป็นคำถามที่ว่าโตโน่ได้ลงไหมซึ่งก็ขอบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าเกมในวันนี้โตโน่ ภาคิน คำวิลัยศักดิ์ไม่ได้ลงและไม่มีชื่อเป็นสำรองด้วย โดย 11 ตัวจริงของโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลจัดทัพมาในระบบ 4-4-2 โดยมีผู้รักษาประตูเป็นกำพลปฐมอัฐกุล แบ็กซ้ายเกียรติศักดิ์เจียมอุดม แบ็กขวาธนาเศรษฐ์สุจริต ส่วนเซนเตอร์แบ็กเป็นปวีจับคู่กับกองหลังชาวอิหร่านอย่างวาฟาฮาคามาเนซี่ กองกลาง 4 คนมีเซบาสเตียนวูทิต กฤษณนนท์ศรีสุวรรณ กสิเดชเวชยาวงศ์ สตีเว่นลองจิว ส่วนกองหน้าเป็นสารวัตรเดชมิตรที่ลงเล่นเป็นหน้าต่ำกึ่งกองกลางตัวรุก กองหน้าเป็นจูเนียร์มาปูกู กองหน้าร่างยักษ์ตัวใหม่ของราชบุรี ซึ่งเกมนี้นับได้ว่าเป็นเกมแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรราชบุรีมิตรผลในศึก เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีก และด้วยความที่เป็นทีมหน้าใหม่ ประสบการณ์ของผู้เล่นในทีมนั้นยังน้อย รวมถึงการปรับจูนทีมที่ยังดูไม่ค่อยลงตัวทำให้แม้ราชบุรีมิตรผลจะต่อสู้ได้ดี แต่ก็ไม่สามารถต้านทานโปฮัง สตีลเลอร์เอาไว้ได้ โดยโปฮัง สตีลเลอร์มาได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ในช่วงนาทีที่ 11 ของการแข่งขัน จากการคอร์สเข้ามาทางกาบซ้ายและเป็นบอลิสทาชีที่หม่งบอลฉลับแนวรับของราชบุรีมิตรผลเข้าประตูไป และในเวลาต่อมาราชบุรีก็เสียประตูที่ 2 จากการยิงของลิมซังฮยุบที่เลี้ยงจี้แนวรับทางกาบขวาของราชบุรีก่อนจะโยกตัดเข้ากลางและปั่นไซโค้งสุดสวยเข้าไป ส่งผลให้โปฮัง สตีลเลอร์ขึ้นนำ2-0 และเกมก็จบลงไปด้วยสกอร์นี้ ส่งผลให้การแข่งขันในศึกฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรราชบุรีมิตรผล จบลงด้วยการพ่ายแพ้โปฮัง สตีลเลอร์ไป0-2 ซึ่งถ้าดูจากรูปเกมก็สามารถบอกได้ว่าราชบุรีมิตรผลในชุดนี้เล่นได้ดี แต่ยังขาดเรื่องของทีมเวิร์กและความเข้าใจกันอยู่มาก รวมถึงจังหวะเด็ดขาดที่ยังสู้โปฮัง สตีลเลอร์ไม่ได้ แต่จากฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้เป็นรองโปฮัง สตีลเลอร์ถึงขนาดขั้นที่ว่าสู้ไม่ได้ ผู้รักษาประตูอย่างกำพลปฐมอัฐกุล วันนี้ก็โชว์ช็อตเซฟไปหลายครั้ง ซึ่ง 2 ประตูที่ทีมเสียไป มันก็เป็นลูกที่สุดปัญญาของเขาที่จะช่วยได้จริงๆ ส่วนแนวรับคู่เซนเตอร์แบ็กระหว่างปวีกับวาฟา ก็ไม่ถึงกับแย่แต่ประตูแรกที่ทีมเสียไป คู่เซนเตอร์แบ็กก็ต้องรับไปเต็มๆ ซึ่งวาฟานั้นยังมีจังหวะที่จ่ายบอลตัดสนามจนโดนผู้เล่นของโปฮัง สตีลเลอร์ตัดไปยิงประตู แต่โชคดีที่กำพลช่วยเซฟเอาไว้ได้ ส่วนแบ็กซ้ายขวาอย่างเกียรติศักดิ์เจียมอุดมและธนาเศรษฐ์สุจริตก็ดูจะหยุดแนวรุกของโปฮัง สตีลเลอร์ไม่ค่อยอยู่ ซึ่งธนาเศรษฐ์สุจริตนั้น ฝีเท้ายังห่างไกลกับแบ็คขวาคนเก่าอย่างฟิลิปโรเลอร์อยู่มาก ส่วนกองกลางคนใหม่อย่างเซบาสเตียนวูทิตก็ค่อนข้างเงียบและโดนเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงพักครึ่ง ส่วนกฤษณนนท์ศรีสุวรรณถือได้ว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นได้ดี คอยตัดเกมและเชื่อมเกมได้อยู่หลายครั้ง ซึ่งนักเตะที่โดดเด่นที่สุดของราชบุรีมิตรผลในวันนี้ก็คงจะเป็นกสิเดชเวชยาวงศ์ที่เล่นได้อย่างโดดเด่นกล้าเลี้ยงกล้าลุย และพาบอลจี้ใส่เกมรับของโปฮัง สตีลเลอร์ได้อยู่หลายครั้ง แต่ก็ยังขาดเรื่องของในจังหวะสุดท้ายที่ยังไม่ดีพอ ไม่งั้นเขาจะเป็นคนที่โดดเด่นมากๆ และนักเตะอีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คงจะเป็นสตีเว่นลองจิวกัปตันของราชบุรีที่ในวันนี้ปั่นป่วนเกมรับของโปฮัง สตีลเลอร์ได้อยู่หลายครั้ง ซึ่งเกมรุกของราชบุรีในวันนี้เขาคือหัวใจสำคัญ ส่วนเกมรุกอีก2คนอย่างสารวัตรเดชมิตรและจูเนียร์มาปูกูนั้นค่อนข้างเงียบ ลูกคอร์สการเปิดบอลที่เป็นจุดเด่นของสารวัตรในเกมนี้ไม่สามารถทำอันตรายเกมรับของโปฮัง สตีลเลอร์ได้เลย ส่วนจูเนียร์มาปูกูก็มีความเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมน้อยมาก และที่สำคัญเขานั้นค่อนข้างช้า ซึ่งจากความห่างสนามมานานและการเข้ามาของนักเตะใหม่หลายคนในทีมทำให้จังหวะเด็ดขาดในเกมรุกของราชบุรีมิตรผลในวันนี้แทบจะทำอะไรโปฮัง สตีลเลอร์ไม่ได้เลย แต่ในท้ายที่สุดแม้ว่าราชบุรีมิตรผลในชุดนี้ยังขาดขาดเกินๆในเรื่องของทีมเวิร์กแต่จากเกมในวันนี้ก็ทำให้รู้สึกได้ว่าราชบุรีชุดนี้เป็นชุดที่ดูดีมีแววและถ้าเกิดจูนกันติดจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวมากๆในศึกฟุตบอลไทยลีก 2021 ซึ่งการที่ต้องเจอทีมแข็งแกร่งอย่างโปฮัง สตีลเลอร์ที่เคยเป็นแชมป์ในรายการนี้มาแล้ว 3 ครั้งรวมถึงความฟิตและทีมเวิร์กยังเหนือกว่าจากการได้ลงเตะอย่างสม่ำเสมอในลีก แต่ราชบุรีมิตรผลที่ลงเล่นในศึก เอเอฟซี แชมเปียนส์ลีกเป็นเกมแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรก็ยังสามารถสู้ได้พอฟัดพอเหวี่ยงเช่นนี้ ในเกมต่อไปเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถพัฒนาและสามารถเก็บแต้มแรกในรายการนี้ได้อย่างแน่นอน โดยโปรแกรมในนัดที่ 2 ของราชบุรีมิตรผล พวกเขาจะพบกับยะโฮดารุนทักซิมในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ ในเวลา 3 ทุ่มตรง ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีชื่อของโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ที่แฟนบอลทั้งสาวเล็กสาวใหญ่รอคอยกันอยู่หรือไม่ สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง กับเกมแรกของราชบุรีมิตรผลในศึก เอเอฟซี แชมเปียนส์ลีก ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ